ครับผมเช้านี้ก็ มีใสบ้างเขียวบ้างนะอันนี้มันจะโผล่ในสตอรี่นิดนึงแต่ดูยาวๆไปอยู่ในไลน์นะอยู่ที่โพสต์ก็ วันนี้ก็โผล่มาตรง แหลมแท่นล็อก 17 เยื้องๆกับบางแสนรอยัลบีชพระอาทิตย์โผล่มาแล้ว คุณภาพอากาศตอนนี้ก็ย่ำแย่อยู่เหมือนกันสีแดงๆนะฮะ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพหายใจลำบากนิดๆนะถ้าคนที่ มี โรคทางเดินหายใจอะไรเงี้ย ผมจะพามาดูนะเมื่อกี้ผมเพิ่งลงโพสต์ไปใกล้ๆกันตรงเรานั่งอยู่เนี่ยข้างหลัง มีความใสอยู่นะ ใสแบบคลามๆมีอมเขียวนิดๆแต่เดินไปอีกนิดนึงเขียวอีเลย ใสเป็นจุดๆเขียวเป็นหย่อมๆ ธรรมชาติช่วงนี้คาดเดาลำบากนะ แต่ถ้าเรื่องฝนเรื่องอะไรวันนี้คงไม่มีฝนละวันนี้ฝนคงไปแล้ว เดี๋ยวจะพา ดูกันแถวนี้นิดนึงนะ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา จักรยานเราก็ยัง รอซ่อมอยู่ เห็นไหมน้ำโซนนี้ มีความ ใสอยู่ แต่จะพามาดูเดินไม่ห่างไกลกันเท่าไหร่ น้ำดู เขียวขึ้น เนี่ย ตรงนี้ก็ดูมีความเขียวแต่มันยังใสอยู่นะ แต่พอใกล้กันนิดนึงนะให้ดูนะเห็นชาดู ใกล้กันนิดเดียว เขียวอีเลย เนี่ยตรงนี้เห็นไหม เริ่มต้นแล้ว มันเป็นเหมือนกับเวิ้งของแนวหินตรงนี้มาบังพอดีมากั้นไว้พอดี ดูดิ มันพัดพาขยะเข้ามามันก็พัดพาพวกแพลงก์ตอนบลูมมาด้วยเห็นไหม แต่ตรงนี้ไม่เขียวเลย ตรงนี้จางลง มีความใส ฟองคลื่นก็ยังเป็นสีขาวอยู่ ถึงจะดูอมเขียวน้อยๆนะ แต่ว่าหาดบางแสนก็ ไม่ได้เขียวนะ หาดบางแสนจะดูขุ่น หรือว่าจะแพลงตอนพัดมาเหมือนตรงนี้คอยดู เราจะพามาดูใกล้ๆ อีเลยไหมตรงนี้ ช่วงนี้ขยะมันก็เยอะด้วยนะ แต่เดี๋ยวจะพาไปดูตรงหาดบางแสนนะ จริงๆห่างกันนิดเดียว ความแตกต่างกันก็ลิบลับเหมือนกัน นู่นหาดบางแสนนะเดี๋ยวเราจะไปตรงจุดนู้น ส่วนตรงจุดนี้เห็นไหมห่างกันนิดเดียว ลงมาหน่อยเดียวก็จะเจอ ความเขียวและไม่เขียว ยังไม่หายเขียว ใช่เลยตะวัด มันเป็นจุดๆนะตะวัด ตรงเนี้ย ตรงนี้ดูด้วยตรงนี้ไม่เขียวนะ แต่ตรงนี้เขียวอีเลยใกล้ๆกันเนี่ย มันเป็นหย่อมๆอ่ะอันนี้มันเป็นเวิ้งที่มันโดน กระแสน้ำพัดมาพอดีอ่ะเห็นไหมกระแสน้ำพัดมามันจะมาอยู่ตรงเนี้ย แต่ตรงหาดบางแสนคงไม่เขียวหรอกแต่มันจะมาเขียวหย่อมเนี้ยหย่อมเดียวเนี่ย เห็นไหม แต่ตรงอื่นก็ดูดิตรงนี้น้ำดูดีขึ้น น้ำตรงโซนนี้ถ้าซูมไปใกล้ๆแค่นี้ก็ บอกว่าใสก็ได้นะนี่ มีแม่หอบบ้างเปล่าตอนเช้าไม่มีนะวันนี้ ไม่เห็น ถ้ามีนี่จะเห็นคนยุบยับแล้ว แม่หอบนี่ไปตั้งแต่รอบแรกๆที่พวกเรามาดูแล้วตะวัด จักรยานเรายังไม่ได้ซ่อมนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาไปใกล้ๆตรงซื้อโซนแหลมแท่น กับหาดบางแสนแค่นั้นแหละ จักรยานรอสั่งขอบล้อมาก่อนดูดิ ตรงนี้ดูใสเลยเห็นไหมถ้าเราแบบ มันโคลสเฉพาะมุมนี้นะ จะดูใสเลยแต่พอแพนไปตรงนู้นดูดิ มีความเขียว อ่ะ ไปดู ตรงหาดบางแสนว่าจะมีความเขียวแค่ไหน หลบมุมบ้าง บางโซนมันก็ มีขยะพัดมาเยอะช่วงนี้ฤดูนี้มันเป็นช่วงที่มรสุม ในหน้าร้อนมันจะมี ขยะบางส่วนพัดพามาตามกระแสน้ำแล้วมาโผล่ขึ้นฝั่งตรงเนี้ย ดูสิ ทั้งความเขียวความขุ่นผสมปนเปกันไปหมดอะ แต่โซนแหลมแท่นเมื่อกี้ใสนะเห็นไหมตรงนู้นอะตรงนู้นใส มีความใสมากกว่า เนื่องจากผืนทรายมันค่อนข้างดู ใช้ได้ดูดีกว่า หาดบางแสนหาดบางแสนจะดูขมุกขมัว ไปนิดนึงเดี๋ยวจะรีบเดินไปดู ถ่ายรูปลงนิดหน่อยแล้วเราก็กลับแล้ว จักรยานเรารอสั่งไอ้นั่นก่อน รอสั่งขอบล้อมาก่อนนะ ยางนอกมันเสื่อมสภาพยางในมันจะปิ้นออกมาแล้ว ช้าหน่อยวันนี้ เดินเอา ช่วงนี้มันเป็นช่วงปิดเทอมเขาให้ตั้งเก้าอี้ไว้ทั้งคืนนะ ก็จะไม่เก็บเก้าอี้อีก สักพักหนึ่งนะ จะเห็นว่าช่วงเย็นก็มีเก้าอี้มีอะไรเต็มหาดอาจจะหุบแค่ร่ม ก็ ช่วงนี้มันปิดเทอมแล้ว แต่คนก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกถ้าเป็นช่วงกลางสัปดาห์ จะเยอะช่วง ปลายสัปดาห์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ ซึ่งวันนี้นะครับวันศุกร์เสาร์ก็จะมีถนนคนเดิน วันนั้น เมื่อวานมีคนมา ขอที่ติดต่อของ Diamond Inn เขาบอกไปดูในเพจหาเพจไม่เจอแต่ผมก็บอกว่าเพจมันเพจจริงเพจปลอมเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวนะ Diamond Inn เดี๋ยวผมเข้าไปดู Diamond Inn ก่อนที่ว่าที่ติดต่อมันอยู่ตรงไหนเนี่ย เขาไม่เขียนเบอร์ให้เลยเหรอ เพราะถ้ามีเบอร์ตามป้ายนี่ผมบอกให้แนะนำไปติดต่อเบอร์ตามป้ายดีกว่าเพราะว่า มัน จะได้ ไม่ เจอของปลอมนะ ถ้าตามป้ายข้างหน้าจริงๆเขียนของปลอมนี่มัน ก็เวอร์เกินไปนะ จะพามาดูก่อนนะ หาเบอร์ให้ก่อน เหมือนมีคนอยากมาติดต่อที่ Diamond Inn มันจะมีนี่นะมีเป็นสระ เห็นไหม มีสระมีอะไรด้วย เขามีเบอร์ติดต่อไหมเนี่ย มีแต่ QR code อะไร QR code Diamond Inn เนี่ย สแกนอะไรเนี่ยอ๋อนี่ไงติดต่อสอบถามอ่ะ นี่ฮะติดต่อสอบถาม Diamond Inn เอาจักรยานมาซ่อมในเมือง โอ้แต่ว่า <laughs> ไม่ไหวนะแต่ว่า เราสั่งเอาดีกว่าเราสั่งอันนั้น เราจะสั่งไอ้ขอบยางมาแล้วก็มาเปลี่ยนเองนะมีสายเด็กด้วยนะเห็นไหม ตรงนี้ ถือว่าใครที่ อยากเล่นน้ำแต่ไม่อยากลงทะเลก็นี่เล่นใกล้ๆตรงนี้มีที่ให้นั่งมันก็ได้มุมอยู่นะผมว่าตรงเนี้ย เมื่อกี้มีเบอร์แล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปดูย้อนหลังเอาก็ได้ เดี๋ยวแท็กพี่คนนั้นที่ถาม เกี่ยวกับ ที่ Diamond Inn เดี๋ยวเราเดินไป ดูตรง แหลมแท่นไม่ใช่แหลมแท่นล็อกหนึ่งนั่นแหละอ่ะ ล็อกตะบอยซึ่ง เก็บตั้งแต่เมื่อวานเก็บไวมากเลยตะบอยช่วงนี้ อันนี้ก็ประมาณแหลมแท่นล็อก12นะครับผมแหลมแท่นจะมีอยู่24ล็อก แต่ช่วง เช้าๆนี้คนไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอก สวัสดีนะครับพี่โต คนส่วนใหญ่เขาจะไปเยอะอยู่หาดบางแสนก่อนนะ ถ้าไม่คนล้นมาจากหาดบางแสนโซนแหลมแท่นก็จะเบาๆมันลงเล่นน้ำไม่ได้นะ มันมีระเบียงแบบนี้เขาก็เลย ไม่ค่อยมากัน น้ำมีความเขียวเป็นหย่อมๆเห็นไหมเนี่ยมันเป็นหย่อมๆนะ เห็นบนผิวน้ำไหม ความเขียวมัน กระจายอยู่เป็นหย่อมๆเหมือนโดนพัดเข้ามาเนี่ย เนี่ยท่านมองเห็นจะมองเห็นเวิ้งเนี่ยเป็นคือสีเขียวๆเนี่ย อุ้ยมันไล่ไปไกลเหมือนกันเว้ยเหมือนกับจะถึงหาดบางแสนเดี๋ยวไปดูที่ หาดบางแสนจะมีหย่อมความเขียวอยู่ไหม วันนี้ข้าวต้มเจยุ้ยมาไหมเนี่ย ข้าวต้ม100 ล้านอ๋อมาฮะ เดี๋ยวเราแวะเข้าไปดูข้าวต้ม100 ล้าน หรือซื้อไปนั่งกินดี ซื้อข้าวต้ม100 ล้านไปนั่งกินดีกว่ามั้งนะ ถือไปอย่างนี้เหรอไหวไหมเนี่ย สวัสดีนะครับพี่สมยศ อ่ะใครอยากกินข้าวต้มเจยุ้ยนะเดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้ล็อก9จริงๆอ่ะซื้อข้าวต้มแล้วก็มานั่งกินตรงนี้ได้เห็นไหม ริมทะเลเลยตามเช้ามันเป็นถ้วยใส่นะแล้วก็มานั่งกินตรงนี้ หรือ <coughs> ทะลุเข้าไปนี่มันจะมีกาแฟด้วย นี่ก็จะมีที่พักบ้านพักแจ๋วอะไรอย่างนี้ ตรงข้ามแหลมแท่นล็อก9โซนนี้ก็จะมีที่พักเยอะ ห้องน้ำตรงนู้นนะเปิดแข่งกับเซเว่นใครที่มาโซนแหลมแท่นนี่ มีห้องน้ำ24 ชั่วโมง
สวยอยู่แล้วขอรวยได้ไหม
ข้าวต้มเจยุ้ยนี่ ใส่ถ้วยให้ผมหน่อยสิ
วันที่หนึ่งถูกเยอะๆเลยนะสาธุค่ะ อันนี้ 10 บาทหมดเลยค่ะ
เจยุ้ยข้าวต้มใส่ถ้วยใส่ถ้วยมันจะไปกินเท่ๆริมชายทะเล
อ้าวเดี๋ยวนี้กินได้เหรอ
อันแน่นอน <laughs> แล้วก็กินอะไรบ้านๆบ้าง
แหมไปกินแต่ร้านอาหารนึกว่าลุงโจ๊กแล้ว
อะไร นี่ผมถือไปอย่าไปเยอะนะผมจะกินเอาคอนเทนต์เฉยๆเนี่ยกินเอาคอนเทนต์
เอาคอนเทนต์เหรอ
ใช่ใช่กินเอาคอนเทนต์มัน
ไม่จริงก็ได้นะไม่เอาคอนเทนต์
กินจริงๆนั่นแหละแต่ เน้นคอนเทนต์เป็นหลัก เอาใส่เต็มพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้ยอย่ากิน
ผักขิง
ผักขิงเอามาหมด
ทำคอนเทนต์เลยคอนเทนต์อะไรกินสิกินเข้าไป
ทำคอนเทนต์ นั่นแหละ
ไหวนะน้องยุ้ย
กิน
ขนมอะไรอีกล่ะคะ
ผมวางเลยสิ
ไม่กินนม แล้วพ่อไปไหนพ่อไปขับรถค่ะเขาไม่อยู่เหรอพ่อไม่อยู่ ไม่ได้เดี๋ยวนี้เขาชอบกิน พ่อไม่อยู่ ต้องจัดแบบสวยๆไม่เธอ
ไม่ ได้จัดมาจัดเดี๋ยวผมก็จะกินให้มันเละเองแหละ อ่ะนี่ อ่ะ อึ๊บ
ไปถ่ายรูปโชว์ด้วย
เห็นไหมเขาเห็นอยู่หรอกเขาเห็นอยู่หรอก ต้องปรุงอะไรอีกก่อนสักนิดนึงจัดซะสวยนะ ช้อนนะ โอเค
แหมเรานึกว่าไปนั่งร้านอาหารแล้วลืมเราซะแล้ว
อันแน่นอนเขาก็
อันนี้ไปรีวิวให้เขาเหรอ
มีบ้าง ใช่ ก็
เขาอัญเชิญไปเหรอหรือไง
เขาต้องมีอัญเชิญด้วยสิไม่ใช่ไปง่ายๆนะ จุดท่งจุดธูปนะ
ก็วันหลังมีไปก็เรียกพี่บ้างให้พี่ไปนั่งกินบ้างเธอกินไม่หมดหรอกคนเดียว
จะมีเพจ หนึ่งเขาไม่มีเพื่อนเพจ ชลบุรีที่รักเขาไม่มีเพื่อนเขาก็ชวนไปอย่างเงี้ย
เหรอวันหลังเขาตามพี่มั่งนะ
อาจจะ
พี่ยุ้ยเดี๋ยวผมรีวิวเสร็จแล้วค่อยมากินไง
จะ ตามให้มาเลี้ยงกันสิ
ตามเลี้ยงเธอต้องเลี้ยงพี่
วงซูซูจะมาวันที่22 บับเฮานะ
ที่ไหน ที่ไหน
บับเฮา22บับเฮาเลี้ยงไหมล่ะถ้าเลี้ยงผมไป
เธอเลี้ยงพี่
โอ้โห ใครมีตังอยู่ทุกวัน
มันเยอะแยะเต็มกระเป๋าเลี้ยงหน่อยดิ
ตังเข้าอยู่ทุกวันจึงจะให้เลี้ยง ไอ้คนไม่มีตังนี่
โอ้ระดับพุทธไม่มีตังค์แล้วใครจะมีตังค์วะ
อ่ะนี่ผมให้ดูนี่
เธอมันแม่ค้าเลยอ่ะ
เออนี่ครับ ดูหน้าแม่ค้าแล้วก็ดูหน้าโจ๊กเรา
วันหลังจะถ่ายกรุณาเตรียมกับแม่ค้าก่อนนะ
โอ้โห แค่นี้ก็นี่แล้วดูเด็โอ้โหถ้าแต่งหน้ามานี่ อ้ำพัชราภาจะมีที่ยืนในสังคมเหรอเนี่ย
พูดหน้าให้กินฟรีว่ะ
นี่ แถมยังโสดด้วยนะเนี่ย ไปแล้วผมหาที่นั่งกินริ
เธอชอบ
มท่าทะเล จ้าจ้า นี่นะฮะแถวแหลมแท่นล็อก9นี่เขาจะมีจุดที่เขานี่ตั้งอยู่ตรงนี้เห็นไหมอยู่ตรงนี้ นี่เข้าไปตรงนี้ก็บ้านพักแจ๋วนี่อันนี้ก็มีเซเว่นนะ ใครจะมานี่นั่งกินแบบนี้ซื้อมาอย่างนี้ นั่งกินตรงนี้เห็นไหมลิงไซกับท้องทะเล ไม่ต้องเช่าเก้าอี้ก็ได้นะมันจะมีระเบียงให้นั่ง เมื่อคืนโจอี้ภูวสิทธิ์เล่นที่เบอร์ด็อกโอ้โห พี่โตไม่ได้เข้าหรอกแต่พี่โตได้ยินเสียงจากบ้านตัวเองใช่ไหม <laughs> หน้าทองอย่างนี้เหรอ ผมร้องเองก็ได้เสียงพอๆกับผมแหละโจอี้ โจอี้กาหน้านะ <laughs> ฉันจึงเป่า คาถา เพื่อให้เธอ ดำน้ำอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งกินตรงล็อกหนึ่งตะบอยอ่ะนะ นั่งกินแล้วก็ดูท้องทะเลไป นะครับผมในยามเช้าเมื่อกี้ก็เนี่ยซื้อแล้วก็มานั่งกินโซนนี้แถวนี้ได้นะก็ยาวไปทั้งระเบียงเลย นี่ส่วนใหญ่มันจะมีตรง ทางลงบันไดตรงเนี้ย ก็มานั่งตรงนี้ได้ นะไม่ต้องไปเช่าเก้าอี้ก็ได้ก็จะลิงซ้ายกับท้องทะเลหน่อยแต่วันนี้ทะเลจะมีความเขียวอยู่บ้างเป็นบางจุดนะแต่เท่าที่ผมดูนี่เวิ้งเนี่ยริมหาดนี่น่าจะเขียว ยาวๆเลยนะเนี่ยเห็นไหม เห็นรัศมีความเขียวของมันไหม นั่นนะ อ๋อเห็นไหมโอ้โหอลังการเราต้องเอาไว้ถ่ายรูป ไว้ลงก่อนนะคอนเทนต์ก่อนนะ นี่เห็นไหมมีความเขียวอยู่ บางๆ ไปนั่ง ตรง แหลมแท่นล็อกหนึ่งมองไปที่ หาดบางแสน กันดีกว่านะฮะก็เนี่ยยามเช้า แกก็ให้เยอะเกินนี่ <laughs> มันก็จะกินชิวๆกินเอาคอนเทนต์เฉยๆ พอดีว่าจะเอากาแฟมาชงกาแฟมาแต่ท้ายสุดลืมถือมาซะงั้นดีนะไม่ลืมกุญแจ ช่วงนี้ ชอบลืมนั่นลืมนี่ สำหรับใครที่อยากกินข้าวต้มเจยุ้ยนะครับผมเดี๋ยวย้อนไปดูได้เมื่อกี้ว่าอยู่โซนไหน ถือแล้วก็ ใส่ถ้วยแบบเรานี้มา นั่งกินที่นี่ได้เลย บางแสนกลายเป็นสระมรกต เมื่อกี้ มันมีมวลน้ำเขียวๆเข้ามาเพิ่มเติมนะเมื่อวานมันหายไปแล้วนะ แต่มาดูซิว่าตรงหาดบางแสนนี่มันจะมีไหมแต่เท่าที่ดูนี่ผมว่ามียาวไปเลยอะเห็นไหม มันเป็นเหมือนกับว่ามันไม่เยอะมากนะแต่ว่ามันอยู่ริมฝั่งมันถูกพัดพามาเนื่องจากไอ้พวกนี้มันคือ แพลงก์ตอนนะแพลงก์ตอนบลูมมันเป็นแพลงก์ตอนสิ่งมีชีวิตเล็กๆในท้องทะเลนะแล้วมันในตัวมันจะมีสาหร่ายสีเขียวพวกคล้ายๆพวกคลอโรฟิลเนี่ย พอมันเจริญเติบโตเยอะๆแล้วมันก็ กลายเป็นโกโก้ครันช์เนี่ยกลายเป็นสีเขียว กระจัดกระจาย ในตรงนี้มีความเขียวไหม ตรงนี้เบาบางจางอยู่ เนื่องจากมวลน้ำน่าจะเยอะ ตะบอยล็อกหนึ่งก็ ยังไม่มา แอบนั่งล็อกตะบอยดีกว่า เดี๋ยวเช้านี้ผมก็จะนั่งกินโจ๊กอยู่ตรงนี้อ่ะ ไม่ใช่เป็นโซนที่น้ำกระเซ็นมาซะละ เดี๋ยวน้ำจะมาเข้าโจ๊กแล้วนะ เห็นไหมตรงนี้มันก็ไม่ได้เขียวมากนะเห็นไหม ไม่เหมือนตรงเมื่อกี้เขียวอีนะ พ่อค้าแม่ค้านี่ ใจตุ้มๆต่อมๆปิดเทอมแล้วคนท่าทางจะเยอะแต่ มี หลากหลาย ความไม่ปกติของท้องทะเล ตรงนี้ไม่เขียวเท่าไหร่เห็นไหมจริงๆฟองคลื่นยังเป็นสีขาวอยู่ แต่ว่าบางส่วนอาจจะมี กระแสน้ำพัดพาไป เดี๋ยวเราหา ที่นั่งกินอันนี้ของเราก่อนดีกว่า นั่งตรงนี้เดี๋ยวน้ำกระเซ็นมาแน่เลย <laughs> เดี๋ยวเรากินสักช้อนหนึ่งเป็น เราถ่ายรูปดีกว่าไหม ไม่ถ่ายรูป กินแบบเท่ๆชิวๆจะหกก่อนนะนั่นน่ะสิ <laughs> กินท้าขึ้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา ลงไลฟ์ดีกว่าเดี๋ยวเรากินให้เรียบร้อยก่อนดีกว่า วันนี้ ฝุ่น PM ก็ สีส้มเป็นสีแดงอยู่เหมือนกันนะเห็นไหมมองเขาฉลากแบบเลือนๆนะ โอเคทิ้งท้ายไว้ที่ข้าวต้มเจยุ้ยแล้วกันเดี๋ยวผมจะเอาถ่ายลง โพสต์เราหน่อยนะฮะเดี๋ยวกินเสร็จก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะไม่ได้กิน อย่างที่ เจ้าเหมียวว่า ไปแล้ว